สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปชมตลาดนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าที่ว่าการ อำเภอราษีไศลนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศล เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปชมตลาดนะครับ ตลาดก็จะอยู่ทางด้านโน้นแหละครับ มีเก้าอี้มา ให้ประชาชนมานั่งรอรับบริการกันเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ใช้กล้องแอคชั่นนะครับ ถ่ายมุมกว้างนะครับ อันนี้สำนักงานที่ดิน ศรีสะเกษสาขาราษีไศลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตลาด ประชารัฐนะครับ วันนี้
น้อยคือปัญหาน้อย ยายได้
นะเดี๋ยวเรามาดูกัน <coughs> ตลาดประชารัฐนะครับ ตรงนี้ อืม โอ้ ปิ้งปลาแล้วก็เป็นตาแสบแท้
จ้า
จักบาทครับนี่ปิ้งปลาเนี่ย
สามสิบจ้า
อืม สามตัวสามสิบพอดี
จ้า
อ่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ โอ้ ทั้งปีกล้วยอย่างงามเลยครับคุณผู้ชม อ่ะ มาเบิ่งของอยากของกิน อืม อ่ะ เป็นจังไดน้อทั้งพี่น้อ
พ่อใหญ่กำลังมา
บ่ใส่ล่ะปลาคอใหญ่ นี่บ่
จ้า
อืม มันใหญ่อีหลีบ่ใส่มาเบิ่งเบิ่ง
บ่หาออเดอร์มาให้เลย
บ่บ่ได้มีคนโทรหาเลยบ่ช่วงนั้น
ร้อยค่ะโลละร้อย
อืม ตัวนี้หอยเนาะ หอยขายจังไดหอย
หอยโลหะสิบ
อืม โลห้าสิบ ตัวนี้ปูเดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวสิใส่เบอร์โทรไว้ให้ นี่เด้ทั้งนี้เพิ่นคือมีปลาโหลดซะนี่ บ่ โอ้ทั้งนี้ก็มีปลาโหลดคือกันไปนี่คุณผู้ชมมาเบิ่งไกลๆเลย มื้อนี้ใส่
นี่นี่นี่มาถ่ายรูปของหวานให้แน่สนะนี่กำลังเฮ็ดแล้วนี่มาขายให้แน่จันนี่
เลนไว้ถ่าย ฮะ บ่ เจ้าสิเอาไปใส่ล่ะของหวานนั่น
ก็จะทำขายสิคะนี่เพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยค่ะ
บ่โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
ค่ะ มีมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะ
อืม เอ อ เป็นตาแซ่บของเราเว้ย
อืมใส่กะทิ
สิขาย ขายอยู่หน้าร้านนี่บ่
แม่นค่ะเฮ็ดขายนี่แหละค่ะกังเว้นนี่แหละค่ะ
อืมเออ หอมดี หอมดีครับ หอมหอมหอมไป เดี๋ยวผมย่างเบิ่งบรรยากาศก่อน
ครับผม
เอ้ย นั่งชมบรรยากาศตลาดก่อนมื้อนี้ วันนี้ใช้เลนส์วายถ่ายครับใช้กล้อง action ถ่าย อืมมีอยู่มีอยู่ อืม ปลาร้าครับนี่ตลาดสดราษีไศลครับเดี๋ยวมาดูกัน
นั่นนะมันคือสิ่งที่
เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศ
ดังนั้นการที่คุณออกมาขอโทษเราก็ทุกคนหมูว่าทุกคนมีเหตุและผลที่จะรับฟังแต่เขาแค่รู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง
หมากครับคุณผู้ชม อ๋อก็เห็นสองข้างทางแบบนี้เลยนะครับพาทุกท่านเดิน อันนี้เดิน พาเดินชมเลยนะครับไม่มีไม้กันสั่นนะครับ ก็ ใช้ กล้อง action มันก็น่าจะ ใช้ได้ดีระดับหนึ่งอ่ะมาเจอปลาครับ อืมนี่ปลาเนื้ออ่อนครับคุณผู้ชมน่ากินมากครับปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาบู ลูกชิ้นก็น่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชม ลูกชิ้นเดี๋ยวไปดูทางด้านโน้นกันคนเริ่มมาคึกคักแล้วนะครับช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไปดูฝั่งโน้นนะครับ <coughs> เดินเข้าตลาดราษีไศล
ปลาค่ะ
ปลาหยังครับเนี่ย
ปลานางปลาเนื้ออ่อนนี่ปลาขะแยง
โมเมน โมเมนปลาเสื่อมบ่ มันอันเดียวกันบ่
ปลานางปลาเสื่อมค่ะ
อันเดียวกันบ่
นี่ปลานางนี่ปลาเสื่อม
บ่ปลาเสื่อมมันแตกต่างยังไงกับปลานาง
จ้า กะ มันกะบ่ฮู้คือกัน
ความแตกต่างเป็นแบบใดลองหยิบผมเบิ่งมึงด้วย
นี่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 ปลาเสื่อม
โอ้มันสั่นกว่าบ่ปลาเสื่อมมันสิสั่นกว่าปลานางมันสิยาวกว่า
แม่น จ้านี่ปลานางมันสิยาวกว่า
แต่มันก็คล้ายๆกันเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นปลาเนื้ออ่อนคือกัน
ตัวนี้ปลาหยังเนี่ย
นี่ปลาลากกล้วยค่ะ
ปลากล้วยเนี่ยเขาเอาไปจังไดกินครับเนี่ย
ไปต้มไปทอด
ฮะ
ไปต้มไปทอดไปหมกก็ได้ค่ะ
บ่ บ่มันก็แซ่บคือกันบ่
แซ่บคือกัน
คล้ายๆปลารสนี่บ่
แม่น
อืม
บ่ได้คั่วยากเด้อค่ะมันบ่มีขี้
แม่นบ่ ที่ปลานี่บ่มีขี้บ่
บ่ค่ะ
เอามันกินไปอยู่ในท้องมันคืออิหยังนั่นท่าน
มันบ่มีขี้เลยบ่ได้คั่วยากจ้า
ที่ โอ้บ่
ไปฮอดไปล้างน้ำหมักแล้วก็ทอดได้เลย
แล้วเวลามันกินอาหารมันกินหยังน่ะมันคือบ่มีขี้
ได้หนูบ่รู้คือกัน
บ่แต่มันบ่มันบ่มีขี้บ่ขม
แม่นบ่ได้คั่วยาก
โอ้ตัวนั้นปลาตองเนาะ
ปลาตองปลาดู
ปลาตองปลาปลาบู
ปลาบู
อ่าเดี๋ยวผมขอย่างมันก่อนครับย่างเบิ่งบรรยากาศก่อน อ่ะไปย่างเบิ่งบรรยากาศก่อนครับคุณผู้ชม อ่ะทั้งนี้เพิ่นก็ขายแมลงมาเบิ่งแมลงกันก่อนครับคุณผู้ชมอ่ามีแมลงขายครับ แมงอีหยังก่อนครับเนี่ย
เต่า
แมงตับเต่าบ่
ค่ะ
ขายจังไดแมงตับเต่าเนี่ย
จานละเศร้าบาทสามจานห้าสิบ
ตัวนี้เด้แมงดาขายจังไดเนี่ย
จานละเศร้าคือกัน
คือกันบ่ โอ้ราคาเดียวกันบ่ครับเนี่ย
จ้า
สามจานห้าสิบคือกัน อ่ะเดี๋ยวผมขอย่างมึงทั้งตลาดทั้งตัวนี้กัน นะ มาเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะก็ คึกคักครับ มาดูปลาครับคุณผู้ชม ปลาหยังครับตัวนี้เนี่ย
ปลาโยนจ้า
อืมคล้ายๆปลาสวายเนาะแต่บ่แม่นเนาะ
จ้าบ่แม่นค่ะ
ตัวนี้เนี่ยปลาซิวบ่เนี่ย
ปลาซิวค่ะ
ปลาซิวแม่น้ำมูลบ่
จ้า
หรือปลาซิวทางไหน
ปลาซิวน้ำมูลบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
หมอตัวนั้นปลาหยังครับนั่น
ปลาขะแยงจ้า
ปลาแย่งก็ได้จากน้ำมูลคือกันบ่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ปลามูลเบิดเลยบ่
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมย่างเบิ่งต่อเพิ่นว่าปลามาจากแม่น้ำมูลเพิ่นว่า เออก็มันอะไรนะ เออครับ ฮะ จำกันบ่ค่อยได้ บ่ บ่ครับโอเคโอเคครับ ฮะ อ่ะมา เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับ ไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับ อ่ะ มาเบิ่ง ก็พาทุกท่านนะครับเดินชมตลาด ราษีไศลวันนี้อ่ะมาดูกัน โอ้ข้างหน้ามีโอ้ปิ้งปลาคอใหญ่เออ
ขายเอาเงินสดถุงละร้อยพี่พี่
เหมือนพระเยซูจะไปยังไง
คุณยายตัวเราก็อยู่น้ำลูก
ปลาเพิ่นย่างให้น้ำพร้อมเลยตัวนี้
จ้า
ปลาคอย่างให้น้ำพร้อมเลยตัวนี้
จ้า
เออ
ย่างมาให้จ้า
เออเขาท่าเว้ย
พอได้ใส่พอได้จ้าพอได้ใส่อยู่
ไม่แล้วจักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้มัดละร้อยจ้า
อ๋อเป็นมัดบ่
จ้ามื้อนี้มัดละห้าสิบบาทจ้า
มัด อ๋อคือตัวละห้าสิบไม่ละห้าสิบนี่แหล้วนั่นน่ะ
ตัวนี้ห้าสิบบาทมื้อนี้สองมัด
อืม ครับ
สองใบห้าสิบบาทจ้ะ
แมงดาเด็กขายตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาตัวละสิบห้าบาทตัวละ
ว่าตัวใดสิบห้าตัวใดห้า
ตัวที่หาพับปีจ้ามันหอม
โอ้ตัวที่ตัดปีกออกนั่นบ่สิบห้าบาท
จ้า
เอามันคือหอมกว่ากันมันคือบ่คือกัน
มันเป็นตัวถึกไหมจ้าตัวผู้
อ๋อหมายความว่าแมงดานี่ตัวผู้มันหอมกว่าตัวเมียบ่
จ้าเป็นราคาตัวผู้เป็นราคากันมันแมงดาเนี่ยราคา
โอ้ บ่ บ่ อืมตัวผู้นี่ตัวละสิบห้าตัวเมียนี่ห้าบาท
ห้าบาทจ้า
โอ้แต่ว่าคันเป็นคนนี่ตัวผู้บ่มีราคาเลยเอา
เนี่ย
บ่มีค่าดอง ตอนนี้ได้ขายจังไดครับเนี่ยมดแดง
จานละห้าสิบบาทจ้า
จานละห้าสิบบาท
จ้า มาใหม่ๆค่ะ
มัน บ่มันเริ่มออกแล้วบ่ครับมดแดง
จ้า มันเริ่มออกแล้ว มาใหม่ๆเลยจ้า
อืมนี่ครับคุณผู้ชมครับเพิ่นว่ามาใหม่ๆเลยมาเบิ่งกันใหม่ๆเลย
มาค่ะกำลังมาฮ้อนล่ะจ้านี่
บ่กำลังมาฮอดฮ้อนๆเลย
จ้า
ฮ้อนๆเลยเพราะว่าไปหาตากแดด
แม่นลำบากคือหยังนี่จ้า
ลำบากอยู่บ่หามดแดง
โอ้ยสุดยอดค่ะ
เป็นตะม่วนเลยผมว่า
โอ้
โอ้ยทั้งหอนทั้ง
ย
ฮะ
กัดทั้งหอนทั้งกัด
ถึงฮ้อนถึงกัดแห้งฮ้อน
แม่นบ่
จ้า
โอ้อยากเห็นบรรยากาศเพิ่นไปหาไปหาจังได
ว่าไปที่ละจ้าจะพาไป
บ่ไปหาไปหาแถวใดกันไปหา
จ้า แถวเพื่อนนี่ล่ะค่ะ
บ่
จ้า
ในมือใหม่ส่วนในเด้อสิไปเบิ่งวิธีการได้ปะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ
เอาขอบคุณครับ
จ้าจ้า
อ่ะ
จ้า
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม การรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ